สวัสดีครับ อี พี นี้นะครับเราจะมาเล่าบทความนะครับ ว่าเสื้อโปโลสกรีนได้หรือไม่นะครับ ถ้าจะพูดถึงเสื้อโปโลที่นิยมใส่กันในปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะใส่เป็นชุดลำลองหรือใส่เป็นชุดทำงานชุดองค์กรบริษัทต่างๆนะครับ เสื้อโปโลก็มีเสน่ห์ของมันอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าแล้วนะครับเอามาสกรีนได้หรือไม่เนี่ยครับคำตอบก็คือว่าได้อยู่นะครับ งานสกรีนบนผ้าโปโลนั้นจะให้ความคมชัดไม่เท่างานสกรีนบนผ้าเสื้อยืดนะครับ เนื่องจากพื้นผิวของเสื้อโปโลที่มีสีที่หยาบนะครับ ดูเหมือนตะข่ายนะครับ และเสื้อโปโลนะครับมีรูปทรงที่มีสาบตรงกระดุมนะครับ มาคั่นตรงกลางนะครับ ส่วนใหญ่มักจะทำเป็นลายปักบนอกซ้ายซะส่วนใหญ่นะครับ ที่เน้นความสวยงามเช่นกันนะครับ เนื่องจากบริเวณแขนนั้นจะไม่สามารถใส่ลายปักขนาดใหญ่เข้าไปได้นะครับ พื้นที่เล็กๆนั้นจะเหมาะกับงานปักมากกว่างานสกรีนนะครับ แต่ถ้าหากเมื่อไหร่งานพิมพ์มีขนาดใหญ่นะครับ และมีจำนวนสีน้อย แน่นอนนะครับว่าเหมาะกับงานสกรีนมากกว่าและประหยัดกว่าด้วยนะครับ สรุปเลยนะครับ หากงานของลูกค้ามีขนาดลายที่เล็ก มีหลายสีนะครับ เหมาะกับงานปักมากกว่านะครับผม